สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิก บางท่านเจอแต่เรื่องแย่ๆนะเรื่องหนักๆมาเยอะ จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่นะแล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ เวลาที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะก็สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสตินะฟังเป็นแนวทางก็พอ สิ่งดีๆเราก็รับไว้นะเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปหรือว่าถ้าไพ่มีคำเตือนมีคำแนะนำอะไรก็ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่2สำรับด้วยกันนะคะ จะมีเรื่องดีๆ เรื่องอะไรนะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Capacity to Love Courage Priority 3ถ้วยนะคะ น่าจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะ Empress อัศวินไม้เท้านะคะ Star 7ดาบ แล้วก็จะเป็น7เหรียญนะคะนะทั้งดาบทั้งเหรียญเลย ช่วงนี้นะคะ น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิก ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรหรือเปล่านะคะ บางท่านอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ รอคอยความสำเร็จนะ รอคอยใครบางคนหรือว่ารอคอยบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเข้ามาหาคุณนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะดังที่คาดหวังเอาไว้นะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงานนะปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ ได้รับข่าวดีเรื่องของงานใหม่ตำแหน่งใหม่นะคะนะเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะที่มันเป็น สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิกนะคะนะใครที่คาดหวังเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนะก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือคุณมีโอกาสได้ทำงานที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็ได้ ได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ มีคนเล็งเห็นในความสามารถของเรา พร้อมมอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ โอกาสในเรื่องของการทำงานดีๆนะโอกาสที่จะได้ทำงานสำคัญ อาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ยักษ์ที่ถ้าเราทำสำเร็จก็จะนำพาเราไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของการทำงานที่ดีมากๆนะคะ หรือบางท่านนะทำธุรกิจส่วนตัวก็จะประสบความสำเร็จนะปิดยอดได้ยอดตามเป้านะคะนะได้เติบโต ขยับขยายในเรื่องของการทำธุรกิจที่ดีมากๆนะมีการ ขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น มีจำนวนพนักงานเพิ่มขึ้นนะหรือมีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้นก็ได้นะคะ จะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะธุรกิจของคุณก็จะเป็นที่ยอมรับนะคะ มีชื่อเสียงนะอาจจะมีชื่อเสียงถึงต่างชาติต่างประเทศเลยก็ได้นะคะนะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเกษตรต่างๆนะอาจจะเป็นเจ้าของสวนนะคะปลูกพืชสวนพืชไร่ต่างๆ ก็จะได้รับผลผลิตที่ดีมากๆนะสร้างกำไรสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลา สิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังจะเกิดความสำเร็จ แล้วก็จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณดีมากๆนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะมีอำนาจบารมีนะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตา มีอำนาจในการสั่งการ มีลูกน้องในความควบคุม ถ้าเราเป็นหัวหน้าคน เราก็ต้องใช้ความเด็ดขาดในการปกครองคน แต่บางสถานการณ์เราก็ต้องใช้ความอารุ่มอร่วยนะคะนะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะก็ต้องรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ ให้มัน สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้ คือเป็นนายคนอ่ะมันมีแต่เรื่องปวดหัวนะคะ คือปกครองคนอ่ะมันยากนะทำบริหารงานก็ว่ายากแล้วนะบริหารคนนี่ก็ถือว่ายาก เพราะว่าหลายพ่อนะหลาย ครอบครัวนะหลายความคิด มันก็จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะสิ่งที่คุณ ต้องมีก็คือความเด็ดขาดนะความ อารุ่มอร่วยนะคะ รวมถึงความเสมอต้นเสมอปลายนะก็จะทำให้การปกครองคนก็จะเป็นไปในทางที่ดี แต่เราก็อย่าใช้อำนาจบารมีของเราในการที่จะไปข่มเหงคนอื่นนะคะ เดี๋ยวมันจะส่งผลเสียกับเรานะแทนที่จะมีคนมานับหน้าถือตาชื่นชมเรา เขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้คือใช้อำนาจบารมีของเราในทางที่ดีจะดีกว่านะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความโชคดีจากการเดินทางนะได้เดินทางไปติดต่อเจรจาการค้าการขายติดต่อธุรกิจอะไรก็จะประสบความสำเร็จดี หรือใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ดีมากๆ เหมือนชีวิตคุณต้องมีการเคลื่อนที่มีการเดินทาง มีการแสวงหาสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะนะเดินทางไปสู่ความสำเร็จที่มันอาจจะต้องใช้ความอดทนนะใช้ความมานะพยายามหน่อย แต่เชื่อเลยว่าถ้าเราไม่ท้อไม่ทิ้งเป้าหมายนะคุณก็จะก้าวสู่ความสำเร็จนะแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองก็ได้นะคะ เป็นดวงชะตาที่ดูจะสดใสนะมีความ ก้าวหน้าที่ดีมากๆเลยนะคะนะใครที่ทำงานทางด้านงานบันเทิงนะคะเป็นดารานักแสดงช่วงนี้จะมีชื่อเสียงที่ดีมากๆมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนมาจ้างงานเยอะมีผลงานเป็นที่ยอมรับนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่ดีมากๆแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของการคบคนนะคนที่เรารู้จักนะบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาดีนะเราก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วยที่ดีก็มีนะคะเราก็ต้องรักษาพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้แต่ถ้าใครที่แบบ มันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างแหละที่บอกได้ว่านะใครมาดีไม่ดีนะคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรจากเราหรือคิดไม่ซื่อกับเรานะเราก็จะสามารถดูออกเราก็จะดึงตัวเองออกมาจากคนเหล่านั้นได้นะคะแต่ก็ต้องใช้เซนส์นะของเราในการสแกนคนให้ดีนะคะหรือถ้าเป็นคนที่แบบเราไม่ถูกชะตาเราไม่ชอบเลยแต่เรายังไม่ได้ทำความรู้จักกับเขาเลยเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีนะคะนะก็ลองทำความรู้จักกันก่อนเขาอาจจะเป็นมิตรนะเป็นคนที่ดีที่จะมาช่วยเหลือเราในอนาคตก็ได้นะคะนะก็ต้อง พิจารณาคนให้ดีๆแต่เชื่อแหละว่าเซนส์ที่ดีของคุณมันก็จะบอกได้เองว่าใครที่เราควรจะคุยด้วยหรือใครที่เราควรจะถอยห่างนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะเป็นช่วงเวลาของคนขยันนะคะเป็นเวลานาทีทองนะยิ่งทำก็จะยิ่งได้ก็ขอให้มีความขยันหมั่นเพียรนะมีมานะความพยายามเรามีเป้าหมายอะไรก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะนะเป็นดวงชะตาที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับของขวัญของมีค่าอาจจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่บ้านที่ดินรถก็ได้นะคะอาจจะมาในรูปแบบของมรดกตกทอดนะจากครอบครัวจากบรรพบุรุษหรือว่าจากน้ำพักน้ำแรงของคุณก็ได้นะคะนะได้มาจากการใช้ความรู้ความสามารถจากการทำงานจากการเก็บออมเงินนะทีเล็กทีละน้อยนะพอนานเข้ามันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณจะสามารถ เอาไว้ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองมีที่อยู่อาศัยของตัวเองมีรถขับนะคะนะมันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองก็จะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจภาคภูมิใจในความสามารถของคุณนะเป็นช่วงที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเหมือนชีวิตของคุณมันกำลังดีขึ้นนะเหมือนกราฟชีวิตมันกำลังพุ่งขึ้นละนะคะจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาชีวิตมากมายนะมีมรสุมชีวิตมารุมเร้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ก็เพราะความใจสู้ความไม่ยอมแพ้ของคุณนั่นเองที่ทำให้คุณสามารถยืนหยัดได้และก็คว้าความสำเร็จคว้าชัยชนะต่างๆมาเป็นของคุณนะคะนะก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะมีเรื่องราวดีๆนะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกจะเป็นเรื่องของความสำเร็จนะรวมถึงเงินทองมากมายที่จะประเดประดังเข้ามาหาคุณนะคะเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะนะความรักก็ดูจะสดใสดีมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน มีช่วงเวลาดีๆให้กันนะคะ อาจจะแบบเดินทางไปฮันนีมูนนะรอบ2ก็ได้นะได้แสดงความรู้สึกที่ดีต่อกัน อะไรที่มัน ติดค้างอยู่ในใจนะคะ ปัญหาที่มันคาราคาซังก็จะได้รับการแก้ไขนะคะ ได้คุยกัน ได้เคลียร์ใจกัน มันก็จะทำให้คุณสองคนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นนะ การพูดคุยกันบ่อยๆ ก็จะทำให้ทราบถึงความรู้สึกของแต่ละฝ่ายว่ารู้สึกอย่างไร มีอะไรต้องปรับปรุงตัวไหม คือมันมีบางอย่างที่ไม่กล้าบอกกัน แต่พออยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะ ได้คุยเปิดใจกัน มันก็เหมือนได้พูดพรั่งพรูความในใจต่อกันนะคะ ก็หาเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะ ก็จะทำให้คุณสองคนมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องของความรักนะ บางคู่อาจจะมีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะ คุยอยู่กับใครก็มีโอกาสได้พัฒนานะ ความสัมพันธ์ไปได้ไกลมากๆเลยนะคะนะ ก็ถือว่านะเป็นความรักที่สดใสหวานชื่นนะ แล้วก็รักกันยั่งยืนนานมากๆของคนมีคู่ชาวราศีพิจิก ก็พยายามรักษาความรักที่ดีของคุณทั้งคู่เอาไว้นะคะสำหรับคนโสดนะ เรื่องของความรักก็ยังดูสดใสดีอยู่นะคะนะคุณนี่ก็ไม่ได้โสดนะจริงๆแล้ว เหมือนมีคนคุยแหละนะ มีคนเข้ามาจีบอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังดูเล่นตัวหรือเปล่านะคะนะประมาณว่าสวยหล่อเลือกได้ช่วงนี้ หรือยังไม่อยากจะจริงจังกับใครนะกลัวว่าถ้าคุณจริงจังกับใครแล้ว หรือเป็นแฟนกับใครแล้ว ความเป็นอิสระของคุณมันจะขาดหายไป คือยังรักความเป็นโสดยังรักอิสระอยู่นะคะ ก็ขอใช้ชีวิตโสดให้มันคุ้มค่าก่อนนะเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ถึงกับจริงจังอะไรนะคะนะก็แบบอาจจะคุยเป็นเพื่อนคุยเพื่อนแก้เหงาเพื่อนที่ปรึกษาซะมากกว่านะก็ขอมุ่งมั่นไปในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะนะถ้าเรายังไม่แน่ใจในเรื่องของความรักเราก็อยู่เป็นโสดของเราไปก่อนก็ได้นะคะเป็นโสดมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมีความสุขดีได้ทำในสิ่งที่ทำมีอิสระมากมายนะอยากไปไหนก็ได้ไปนะคะอยู่กับครอบครัวที่มีความสุขอยู่กับเพื่อนๆก็ สังสรรค์เฮฮากันไปตามภาษาคนโสดนะคะก็มีความสุขดีนะช่วงนี้ของคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะแต่ก็ต้องบอกไปก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะเราทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะคะเราทำดีย่อมได้ดีเสมอนะเราทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะที่เป็นกลุ่มปุ่มขอบคุณรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะสุดท้ายนะก็ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นนะที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนี้ ขอให้บังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ